สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็เซิร์ฟเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าตอนแรกเนี่ยแปดโมงเลื่อนไปเก้าโมงแล้วก็เลื่อนมาสิบโมงแต่ว่าตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบห้านะครับทุกคนเออโอ้โห รีบมาเลยอ่ะ ก็เมื่อกี้มันจะมีฉากเข้าเกมนะครับอลังการ บอกเลยว่าอลังการจัดเดี๋ยวสักครู่ อ่ะเรามีเรื่องให้คุยกันหลายเรื่องมากโอ้โห เมื่อกี้นะครับมันจะขึ้นนี่ไงเคลียร์ episode หนึ่งขีดอ่ะสิบห้าขีดหนึ่งนะครับอ่า อันนี้คืออะไรอ๋อ งงเลยไม่รู้จะเอาอะไรก่อนดี <laughs> เอาเป็นว่าดูตัวใหม่ก่อนนะครับดูตัวใหม่นะ มีถึงสองตัวอ่าหูย Milky Way นะครับอีกตัวจะเป็นคุกกี้แสงจันทร์นะเดี๋ยวเราจะมาทำการตามล่ามันด้วยแต่คาดว่าน่าจะไม่ได้ รางวัลนะครับของการเลื่อนเปิดเซิร์ฟโอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นการอ่าปั้นคุกกี้นักพยากรณ์ได้เป็นสามดาวนะครับ ใน ไอ ดี นี้ อ่าชดเชยโอ้โห เห็นรางวัลแล้วสดชื่นอ่ะรับ ได้เบ็ดเสร็จประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับเฉพาะ ไอ ดี นี้นะเออได้เยอะมาก แล้วก็มีที่สุ่มนะครับ แสงจันทร์ถ้าใครอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมว่าคุณอาจจะต้องเติมการันตีถึงจะดี นี่โอ้โหอะไรเสร็จเต็มเลย ฮะอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ๋อที่เขาบอกว่าเป็นความรุ่งเรืองของอาณาจักรนะครับอ่าหวานเจี๊ยบรางวัลหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้โห คือตรงนี้น่าจะเป็นแบบ คนที่เล่นมานานนะครับถึงจะได้นะเฮ้ยเยอะจริงว่ะ แค่เพชรก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ยอ๋อมีกล่องด้วย มีกล่องเลือกคุกกี้ด้วยนะครับอ๋อ ว่าแล้วอะไรมันขึ้นมาเต็มเลยเดี๋ยวเรา ส่องกันไปทีละจุดนะครับแพทนี้มันอ่าเนื้อหาเยอะมาก หลายๆคนน่าจะชอบ ผมรู้สึกว่าอ่าเหมือนทาง จี เอ็ม เนี่ยเขาจะมีการเพิ่ม buff ใหม่ ให้กับผู้เล่นนะครับ ที่ห่างหายไปนาน แล้วกำลังจะกลับมาเล่นเนี่ย มันจะมี buff เพิ่มเติมให้ แล้วน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นด้วย เออ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะ คนจะได้กลับมาเล่นนะครับ เนี่ย อ๋อ มันน่าจะขึ้นอยู่กับวิจัยด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ buff รุ่งเรือง เงื่อนไขไม่รู้ว่า เออ มัน มันเกี่ยวกับอะไร ลองดูสิ นี่ไง มันจะมีแบบว่า คุณต้องมีคุกกี้เท่านี้เท่านั้น มันก็จะได้แบบนี้ นี่ความรุ่งเรืองของฉันอยู่ที่ สองสี่สามศูนย์ นะครับ อ่า ขนาดนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ แสดงว่า ไอ ดี หลักที่ของเนี่ยตันทุกอย่างแล้ว วิจัยก็ตันผมเดาว่าน่าจะไปแบบ อันดับประมาณต้นๆได้เลย ผมมั่นใจเลยเพราะว่าของผมอัพเรื่อยๆนะครับ โอ้โห พิมพ์ตัดอย่างเยอะ อ่ะ อันนี้จะอยู่ที่ความสามารถแล้วก็การขยันอัพของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะ โอ้โห เยอะจริง เยอะจริง นี่ขนาด ไอ ดี รอง <laughs> คิดดู ไอ ดี รองยังขนาดนี้นะครับ ไอ ดี หลักที่ของแน่นกว่า ผมว่าไปนู่นแหละ น่าจะ ระดับมากกว่านี้พอสมควร ยังไม่หมดนะครับ ถ้านับเป็นเพชรจากตรงนี้ผมได้หลายหมื่นแล้ว เอาจริง ซีซั่นนี้นะ ผมขอเดา meta เลย เพียวน่าจะกลับมาเป็นตัว heal ที่โคตรเก่ง เออ ดูจาก buff หลายๆอย่าง อ่า เดี๋ยวเราก็ก่อนที่จะเคลียร์ตัวละคร ก่อนที่จะดูข้อมูลขอไปดู episode ใหม่ก่อน ว่ามันจะยากไหม อ่า เฮ้ย เราไม่ได้เปิดเสียงว่ะ ไม่เป็นไร คลื่น ไม่อยาก spoil เลยวะ <laughs> ใครกลัว spoil คุณข้ามได้นะครับตรงนี้นะ อ่า พระจันทร์ยังไม่ขึ้นเลย จะให้ลืมตาทั้งๆ แบบนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับ การปกป้องเมืองของแห่งอ่ะ การปกป้องเมืองแห่งผู้วิเศษจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าคุกกี้นะครับ ว้าว แสงจันทร์ <laughs> อ่ะ ไปดูกัน อ่า โอเค เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาต skip แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ไปอะ บางคนอาจจะไม่อยากรู้นะครับ อ่ะ ข้ามไปเลย โอเค ไปลอง episode สิบห้า กัน ขออนุญาตข้ามนะครับ สิบห้า เขาเรียกว่าอะไร สิบห้า ปกตินะครับ ผมขอจัดเป็นทีม อ่า ลูกสนไปแล้วกันเนาะ ลูกสน วาย แบบนี้แบบนี้ อ่ะ ลองดู ไม่น่าจะยากนะ ผมว่าด่านมืดอะ เออ ตึง เพราะแค่สิบสี่มืดนะครับ มันก็ยากเกินแบบโคตรยากแล้วอะ <laughs> อ่ะ เราลองปล่อย auto ดู เห็นไหมชิล ชิล สัมผัสได้ถึงความชิลนะครับ อ่า อีกอย่างคือเหมือนจะมีการ buff ด่านใหม่นะครับ เหมือนจะ ย่อย ไม่ใช่ย่อยเขาเรียกว่าอะไร ปรับระดับความยากของ episode เก่าๆ ทั้ง อ่า โหมดมืด แล้วก็ไอที่เขาเรียกว่าอะไร เนื้อเรื่องของ Super Epic นะครับ เดี๋ยวเราลอง test ให้เลย สิบสี่ มืดมันจะมีด่านยากใช่ไหม อ่า สิบห้า ไม่มีอะไร อันนี้ง่ายกล้าการันตีนะครับ น่าจะง่ายสำหรับคนที่อ่าตำรา สิบสอง แล้ว น่าจะไปยากเฉพาะด่านมืด เดี๋ยว สิบสี่ มืดผมลอง test ให้ว่าอ่าเขาปรับระดับลงมายัง สักประมาณ เท่าไหร่วะยากเนี่ย ประมาณ ยี่สิบแปด ละกันนะ อันนี้สุ่มนะครับ ไม่รู้ว่ามันยากเปล่า ก่อนหน้านี้คือแบบโคตรตึง เดี๋ยวลองดูวันนี้ว่ามันเออจะง่ายขึ้นขนาดไหน อ่าเราลองปล่อย auto เลย อืม สัมผัสได้ถึงความง่าย <laughs> เออ โอ้โห แล้วเราจะฝืนเล่นกันทำไมครับ เนี่ย ง่ายขึ้นชัดเจนนะ ทีมก็ เรียกว่าเป็นทีมลงด่านเก่งแหละ แต่เออ มันก็ง่ายขึ้น สมัยก่อนต้องกดมือนะครับ อันนี้ชัดเจนมาก มีการ nerf ด่านให้ใครที่ยังไม่ได้ลงด่านนะครับ แนะนำมาลงได้ ด่าน master อ่า ไม่รู้ว่าจะง่ายขึ้นหรือเปล่า เออ ไม่รู้นะ แต่ด่านมืด สิบสี่ นะครับ ง่ายขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาระบุมา โอเค ด่านเรารู้มาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปอ่าทำคลิปลงให้นะครับ ต่อไปไปดูกันที่กิจกรรมอื่นๆ อู้นี่ไง นี่ไงสำรวจโลกมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นรูปของเจ้าตัวนี้ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เขาเรียกว่าอะไร อ่า วูฟ เค้ก อะไร ฮาเฟรนซี่เหรอ แล้วก็มีสุ่มแสงจันทร์ แล้วก็ความฝันของคุกกี้ อืม อื่นๆก็ยังไม่มีนะครับ ลองดูอันนี้นะ อ่ะ ทีละอันเลย เหมือนมันจะให้เราเลือกคุกกี้ Ancient หนึ่งตัวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใช่อันนี้ไหมนะ อันนี้ไง ตึงตังเจ้าตูบเค้กโอลหม่าน ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ หอคอยยังอยู่หรือเปล่า อ๋อ หอคอยก็ยังอยู่นะครับ อ่า ดูซิว่ามีอะไร ปึ๊บ อ้าว ทำอะไรอ่ะ <laughs> งงเหมือนกัน อาซาเบไปหนึ่งตัว เอาทีม arena ไปเลย เอ้ย ทีมลงด่านเมื่อกี้เลยก็ได้นะครับ ทีมลงด่าน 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 อ่ะ สำรวจโลก อันนี้เลย โอเค ลองดูซิ ไม่มีการใช้เอฟเฟกต์แบบสุ่ม ต้องการเข้าร่วมหรือไม่ คืออะไรเอ่ย เอฟเฟกต์แบบสุ่ม นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง มันให้เรากดใช้เหรียญซื้อได้นะครับ นี่นะ เพิ่มความใส่ critical โอ้ เพิ่มพลังโจมตีคุกกี้ สามพันแปดร้อย เมื่อคุกกี้โจมตีด้วย stun จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้เป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเอาตังมาเพื่อที่จะไอ้นั่นเลย อืม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบวินาทีอันนี้น่าสนใจครับทุกคน อันนี้น่าสนใจ ส่วนอันนี้ถ้าจะปลดล็อกคือ เล่นเจ้าตูบยักษ์ฉลองครบรอบสองปีสองครั้ง หรือใช้คริสตัลเพื่อปลดล็อก อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับว่าอ่ะมันจะยังไง ว่าอ่าเหมือนกิวจะมีส่วนกับตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ สถิติของฉัน อืม อาจจะมาแนวแบบ คล้ายๆตีบอสนะครับ อ่ะคงจะต้องรอทีม รอ อ่ะรอคนเขาแกะทีมมา อันนี้เราลอง test เฉยๆ อืม ง่วงเลยวันนี้ ตื่นแต่เช้าเลย <laughs> อุตส่าห์รีบเข้านะครับ งานการไม่ทำด้วยนะ เออ อยากเล่นเกมนะครับ ผมอะไม่ได้ทำทีม meta ใหม่มานานมากแล้ว ปล่อยทิ้งไว้เลย อ๋อ เหมือนจะเป็นแบบเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูว่าในช่วงเวลาที่จำกัดเนี่ย ใครจะตีได้เยอะกว่า อ่ะ ทีนี้เราตีได้ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็จะได้เหมือนเป็นตูบเค้กอะไรมานี่ไง บัฟ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เหมือนมันจะต้องคล้ายๆกับการตีบอสใช่ไหม เดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ไป อ่ะ ดาโกโก้ ดาโกโก้เหรอ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง อ่ะ ใส่ไปก่อน ปึ๊บ อ่ะ ดาโกโก้ แต่จะบอกว่า patch นี้ตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวพวกที่เป็น Ancient จะมีความสามารถที่มันตึงขึ้น อ่ะ กดนี่ก่อน ปึ้งปึ้ง อะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เกิดดาวตกสร้างความเสียหายอะไรเนี่ย เพิ่มความใส่ critical จากคุกกี้นะครับ อ่ะ ลองดู ลองดู เดี๋ยวรอ อ่ะ เทพๆเขาแกะทีมแล้วก็ test ดูไปก่อน เวลาที่เขาให้มาเป็นหนึ่งนาทีนะครับ ให้เรามาลอง อ่ะ ตีเจ้าตัวนี้ พอจำกัดหมดเวลาปุ๊บ ก็เหมือนว่าจะเก็บว่าเออเราทำได้สูงสุดเท่าไหร่ แข่งกันมั้ง สูงสุดของเราอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ อ่า พอปรับเป็นทีมที่มีหนังสติ๊ก มีการโยน debuff เนี่ยดีขึ้นชัดเจน ดังนั้นอารมณ์น่าจะคล้ายกับการตีบอสกิลตีมังกร รอเขาแกะทีมนะครับ อ่า ประมาณนี้ ที่เป็นกิจกรรมใหม่ต่อไปจะเป็น เอ่อ สุ่มแห่งตำนานคุกกี้แสงจันทร์ อ่า ลองดู แสงจันทร์ อยากได้นะเนี่ย อ๋อ ก็การันตีทั่วไปนะครับ อ่า ลองกดครั้งหนึ่งสิ ถ้าได้นี่ฮาเลย <laughs> เคลฟสตรอเบอรี่นะ อีกทีหนึ่ง อ่าประมาณนี้ครับ คล้ายตัว Ancient Legend ทั่วไป ที่มีกิจกรรมต่างๆ อีกอันหนึ่งจะเป็นความฝันของมิลกี้ไอ้ของคุกกี้นะครับ ขึ้นรถไฟ อ่า เราไม่ spoil นะ เราปัด อ่า ปัดไปเลย ก็เป็นการทำกิจกรรมเพื่อที่จะ อ่า รับรางวัลเป็นสายไปจนถึงระดับสุดท้ายนะครับ นี่ อันสุดท้ายจะมีพวกเศษแสงจันทร์แล้วก็ท็อปปิ้งหรือเปล่า นี่ไง เขาจะบอกว่าให้เราเคลียร์ต่างๆ และเคลียร์การสำรวจโลกห้าครั้งไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม จนขึ้นไปถึงสุดนะครับ เดี๋ยวก็ลองทำไปด้วยกัน เรามีเวลาก่อนอันนี้ ไม่แน่ก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับ น่าจะไม่ได้ยากอะไร ต่อไปเทศกาลฉลองครบสองปี อ่า น่าจะให้เราไปดูพวกเนื้อเรื่องย้อนหลังหรือเปล่านะ อ่า ลองดูซิ นั่นครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงเพราะว่า บางทีอ่ะมันมีแบบกิจกรรมของ บี ที เอส อะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันมีเสียงเพลงมา มันจะติดลิขสิทธิ์ไง ก็เลยเออปิดเสียงเล่นไปเลย กันพลาดนะครับ บางทีไม่ได้เช็คแบบว่ามันติดหรือเปล่า อ่ะก็จะมี พาสใหม่ของ Moonlight Pass นะครับ อืม ตรงนี้เป็นรวบรวมผลึกของแสงจันทร์ อ่ะ รับสิ โอ้ รางวัลเยอะจริงนะครับทุกคน อะไรอ่ะ เขาลุมกิล อืม ก็เป็น mission ทั่วไป อ่า นี่แหละ สัมผัสพลังแห่งโบราณนะครับ Ancient กลับมาแน่นอน ผมกล้าพูดเลย อ่า เอาตามตรงนะ รอดูก่อน เออ มันเลือกได้ แล้วก็จะเลือกได้แค่ครั้งเดียว ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นเรารอดูก่อน คำเดียวเลย <laughs> นิทรรศการครบรอบสองปีนะครับ ไม่น่ามีอะไรตรงนี้ อ่า รางวัลเจ้าตูบเค้กนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการไหมหืมโอเค ตรงนี้ก็ปล่อยเข้าไปก่อน เราไปดูในส่วนของการสุ่มคุกกี้ของเราดีกว่า พิมพ์ตัดอย่างตึง skin limited นะครับ นั่น skin limited ก็มาว่ะ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้เลย ผมสุ่มตู้มิลกี้นะครับ โอ้โห ครั้งแรกมาสามเศษนะ อีกที โอ้โห เริ่มเกลือแล้วเว้ย อ่ะ งบมีอยู่สี่หมื่นแปดพัน โอ้โห Black Pearl เว้ย Black Pearl มาเว้ย แล้วก็นักดนตรีนะครับ เอาเรื่องครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว เอาตามตรง สบายใจแล้ว โอ้ย rate ใช้ได้เหมือนกัน นั่น เพียวขึ้นห้าดาวพอดีเลย แล้วก็เสือนะครับ ตึงตึงวันนี้ rate ดี วันนี้ rate ดีกล้าพูดเลย โอ้ย มิลกี้เกือบจะได้แล้วครับ ขาดอีกแค่นิดเดียว โอ้โห เศษออกบ่อยมาก อ่ะไป ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง ตู้ไมเลดไม่รู้ว่ามีตัวใหม่หรือเปล่า แต่ที่อ่านมาเหมือนจะไม่มีนะครับ โอ้โห วันนี้มันวันอะไร วันนี้มันวันอะไรทุกคน rate มึงเกินไป GM น่ารักมาก โอ้โห Ancient มาสองนะครับ เอ้ย Legend มาสองโคตรตึง แทบช็อกตาย ราชินีน้ำแข็งก็เอาเรื่อง อ่ะนั่นไงเศษแสงจันทร์มาสาม วู้ วู้ได้สามเศษนี่คือโคตรเยอะนะครับ rate ดี rate ดี โอ้ย Black Pearl มาหนึ่งเศษ GM น่ารักกว่าวันนี้ ถึงแม้จะเปิดเซิร์ฟช้านะ แล้วก็ให้อภัยได้นะครับ <laughs> อ่า ทีมตีบอส บอสกิลนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู ทีมใหม่ๆ ถ้ายังใช้ทีมเดิมกันก็อาจจะไม่ได้ทำทีมอะไรใหม่ อ่า มากระลองลูกรักนะครับ ตรงนี้กำลังต้องการเพราะว่าเก่งมากในการตีบอสกิล อืม เดี๋ยวสุ่มสัก ให้เหลือสักหนึ่งหมื่นเพชรละกัน เพราะว่าเผื่อใช้นะครับ ตะเลดใช้ได้ วันนี้รู้สึกว่าเออไม่แย่เลยว่ะ แน่น เรียบร้อยนะครับ ต่อไปสมบัติ อ่า วู้เขามีแบบนี่ด้วยสุ่มภายในหนึ่งครั้งนะครับทุกคน เอ้ยมีสมบัติใหม่ นี่ไง เราไปเพิ่ม rate สิ อ่า เลือก rate นะครับ เอาอันที่มันยังไม่ตันนี่ นี่ แล้วก็สมบัติใหม่ เอ้ลองดู ห้าร้อยครั้งไปเลย โห ชักช้าทำไม นั่น อ้าว แล้วมันได้เปล่าวะเนี่ย <laughs> รายละเอียดอัตรานะครับ ไม่ใช่แบบนี้ต้องไปดูประวัติการสุ่ม โอ้โห ดูโคตรยากนะครับ เฮ้ย ไม่สิ อ๋อ ผมเข้าใจว่ามันจะสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคือห้าร้อยไม่ใช่นะ มันสุ่มแค่ครั้งเดียว ยังเป็นหนึ่งร้อยครั้งเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้ งั้นเดี๋ยวค่อยไปสุ่มเอาคุกกี้ก่อน เออเอาซะงงเลย อ่ะไป นั่นตาหวานแน่นอนสคริปต์ฮู้ฮู้ฮู้ตัวอะไรตัวอะไร แสงจันทร์หรือเปล่า อ่า น่าจะเป็นมิลกี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมีรีวิวมาให้ดู วันนี้ได้ใช้แล้ว ตัวนี้ดีจริงครับ อ่านมารู้สึกว่าดีนะ เหมือนจะมาแทน บี ที เอส เลย เอาเล่นคู่เพียว โอ้โห rate โคตรดี วันนี้มันตึงว่ะ super epic มาอีกหนึ่งนะครับ อ่า นี่เกลือ อู้แต่รับได้นะ rate วันนี้ ผมโอเคมากเลย นาน skip skip วันนี้ได้ Ancient มาตึมเลย Legend อีกตึมนะครับ เศษอีก โอ้โห epic อีกเพียบ ครบรอบสองปีมันต้องแบบนี้ เกลือมันนาน ได้สดชื่นหน่อย ผ่าเฟ มันต้องสดชื่น ทุกคนเปิดให้หมดตัว ถ้ามันจะดีขนาดนี้นะครับ โอ้โห สะใจว่ะ มันต้องแบบนี้เว้ย ไป อ่าปาโฮลี่มาอีกสามเศษ ทุกอย่างดีหมดเลย เออ แต่แสงจันทร์มึงมาบ้างก็ได้นะ นั่นอ่ะมีฮุกกี้ขึ้นไปน่าจะดาวกว่า โอ้โห rate อย่างดี rate อย่างดีนะครับ นั่นกระต่ายต๊อก Black Pearl มาสามเศษ ตึง โคตรตึง อ่ะไป อ่า โอ้โห สะใจผมมาก โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ ไมเลดมี ยังไม่มีตัวละครใหม่ในตู้ไมเลดนะครับ ยังเดิมๆอยู่ ไป <laughs> Black Pearl มาอีกสามเศษ เท่ากับว่าวันนี้ผมเปิดได้ Black Pearl เยอะมากเลย โอ้ โอ้ยชาวลูกรักนะครับ หวานเจี๊ยบ อ่ะ เดี๋ยวพอก่อน เผื่อจะต้องใช้ เผื่อจะต้องใช้นะตัวละคร เดี๋ยวเราไปสรุปให้ว่า อ่า มันขึ้นไปเท่าไหร่ มีแพ็คอะไรเนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แพ็กเกจคุกกี้ก้าวกระโดด อ่า นี่ โอ้โห ขายแพ็คตึมเลย ขายแพ็คตึมเลย นี่ ได้ Milky Way มาหมดไปประมาณ เกือบ สี่หมื่น ใช่ไหม เกือบ เกือบประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีพิมพ์ตัดอีกพอสมควรเลย แต่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปโฟกัสเยอะ เราได้ Ancient Legend ลายทางมาเนี่ยเพียบนะครับ วันนี้เป็นอะไรที่น่าพึงพอใจมาก อืม สดชื่นเลยสดชื่น ได้ครบเกือบจะทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าแสงจันทร์เด้งมาแค่สามเศษ แต่ไม่ว่ากันนะ อ่ะ นี่ไง มีสมบัติใหม่ เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ ออกง่ายไหม นี่ไง มาเลย เพราะว่ามันมีการเพิ่มเรทอัตรานะครับ มันก็จะง่ายแบบนี้ อ่า ลองสุ่ม ห้าร้อย กว่าชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันตอน อ่า ตอนอันนี้เลย อัพเลเวลมันเลยว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่นะ ประมาณตีไปว่า หกร้อย ชิ้นน่ะ หกร้อย ชิ้นสมบัติใหม่ โอ้โห ได้เลเวลสอง <laughs> เกิน เลเวลสามนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่ามันมีโอกาสที่จะส่งผลเกี่ยวกับ arena เหมือนกันนะ เพราะ buff มัน เอ้ย ไม่ใช่ชิ้นนี้นี่ว่ะ เอ้ย ดูผิดชิ้นว่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ดูผิดชิ้นนะครับ อันนี้สมบัติเก่า ผมไม่ได้สุ่มสมบัติมา น่าจะเป็นเดือนแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะ นี่ อันนี้เป็นสมบัติใหม่นะครับ เด้งขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์มาดูกัน อ่า ปรับอัตราการ critical เหมือนเดิม แต่เพิ่มพลังโจมตีจุดเก้าเองว่ะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ละหนึ่งจุดประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ อ่านี่ไง ถูกแล้ว ขึ้นไป สามสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นซุก ศูนย์จุดเก้า ถ้าเป็นเลเวลที่ สิบสอง ก็อาจจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถูกไหม พลังโจมตีอาจจะเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage ก็อาจจะเพิ่มมาประมาณ ไม่ สิบห้า ก็ สิบหก สิบเจ็ด นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ max เอช พี สูงสุดไม่รู้เหมือนกัน อืม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสุดๆ rate โอ้โห โคตรตึง มีอะไรอีกไหม ที่เราจะลืมแล้วก็ตกหล่น อ่ะ นี่ไง skin limited กับ skin ใหม่ เอาเลยปะละ มีหมื่นหก เอาดิ เอาดิ โอ้ skin รอบนี้คือมาแบบ เยอะมาก เยอะมากๆ อ่า แม่งเกลือด้วย เยอะไม่พอเกลือด้วย นั่น เหมือนจะเป็นแต่ skin epic หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราดูให้ว่ามีความสัมพันธ์กับ skin limited อะไรพวกนี้ไหม นี่ไง เป็นความสัมพันธ์แห่งดวงดาวนะครับ อันนี้คือแบทโฟ แบทโฟ เอ่อ แบทโฟ นะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรอะ skin มันประมาณนี้อยู่แล้วครับ จริงๆ ถ้าจะสุ่ม limited เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ใช้นะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้นะครับ ผมว่าไปสุ่มอันธรรมดาดีกว่า ที่มันมีไอเนี้ยให้เราอะ ที่เขามีอาค่าความสัมพันธ์ให้น่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า เพราะตรงนี้ไม่รู้เลยว่ามันจะช่วยอะไรหรือเปล่านะครับ แต่มันได้ความสวยงามแน่นอน แต่ถ้าเป็นผมนะ เป็นผมที่ของแบบ skin เรายังขาดอยู่เนี่ยความสัมพันธ์ยังขาด ไปเลือกสุ่มอันที่อ่าเป็นมีเกี่ยวข้องกับค่าความสัมพันธ์มันจะคุ้มกว่าพอสมควรเลย อืมแต่ rate แย่ว่ะ skin rate แย่ว่ะ <laughs> skin ระดับสูง เฮ้ย มันมีหลายอันมากครับ นี่เลยประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราน่าจะได้เห็นกันคร่าวๆแล้ว ต่อไป เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปรีวิวตัวละครใหม่ให้ดูละกัน ก็เตรียมตัวรับชมได้เร็วๆนี้นะครับ เจอกัน Milky Way สวัสดีครับ